สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับซ้อเก๋แซ่บบักคักทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะมื้อนี้นะคะซ้อเก๋สิพาไปเฮ็ดเมนูสร้างรายได้อีกคือเก่านะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็จะเฮ็ดเมนูอ่าไก่ฝอยกรอบหวานนะคะเออไก่ฝอยกรอบหวานนะคะ เมนูนี้ก็คือแบบทำเงินเลยเหมือนกันนะคะ ที่ซ้อเก๋ทำขายเองแล้วนะคะอ่ามีรายได้แล้วนะคะ ก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะคะเนาะหรือว่าอ่าผู้ใดที่อยากได้คลิปสร้างรายได้หลายๆอ่าหลายๆอย่างอยากเฮ็ดอันนั้นอันนี้หรือว่ายังบ่ทันได้ถูกใจกับคลิปนี้นะคะก็ลองไปเบิ่งในช่องเลยนะคะ ในช่องจะมีคลิปสอนทำรายได้หรือสร้างรายได้นะคะทำกินทำขายในช่องหลายๆคลิปเลยนะคะ ลองเข้าไปเบิ่งกันนะคะเนาะอ่าที่ซ้อเก๋เฮ็ดทุกอย่างนะคะก็จะเป็นวิธีการสอนนะคะ ผู้ใดอาจจะทำบ่เป็นหรืออาจจะเฮ็ดเป็นแล้วก็อ่าดีไปนะคะอ่าอาจจะมีคนที่กำลังอยากจะเฮ็ดนะคะ ที่เขามาเบิ่งในคลิปนะคะก็ลองเข้าไปเบิ่งได้นะคะ ในช่องเลยนะคะ หลายๆคลิปเลยนะคะ เพราะว่าอาจถืกใจคลิปใดก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปเฮ็ดตามได้จ้านะเนาะเพราะว่าซ้อเก๋มาเฮ็ดก็เฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับคนไหนที่ยังเฮ็ดบ่เป็นนะคะเนาะอ่าผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วก็ดีใจนำจ้าเออนะเฮาก็ไปเบิ่งอ่าส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะสำหรับการเฮ็ดไก่ฝอยของเฮานะคะกะส่วนผสมก็บ่หลายนะคะ แต่ก็สิยากแน่ก็ง่ายแน่นะคะค่อยๆเฮ็ดไปนะคะจ้าไปเบิ่งส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะไป จ้าไก่ของเฮาที่เฮาจะเฮ็ดมื้อนี้นะคะ ก็จะเป็นอกไก่นะคะที่จะใส่หนึ่งโตนะคะ อกไก่หนึ่งโตเลยนะคะ ก็จะประมาณสี่ร้อยกรัมจ้า แล้วก็จะเป็นหอมแดงนะคะหอมแดงซอยนะคะสองร้อยกรัมจ้า แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะหนึ่งร้อยกรัมจ้า ตามไปด้วยซีอิ๊วขาวนะคะหนึ่งช้อนจ้า แล้วก็เกลือครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็น้ำมันสำหรับทอดจ้า ความหวานเฮาปรับได้นะคะ ผู้ใดบ่มักหวานบ่ต้องใส่หวานนะคะ เพราะว่าซ้อเก๋บ่ได้เฮ็ดหวานคักนะคะ ถ้าสูตรนี้นะ ไปเฮาไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้า จ้าขั้นตอนต่อไปนะคะเฮาก็จะมาฉีกไก่กันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าอกไก่จะฉีกง่ายนะคะ เฮาจะใส่ส่วนอกไก่เฮ็ดนะคะสำหรับเฮ็ดไก่ฝอยนะคะเฮาก็จะฉีกประมาณนี้เลยจ้า ฉีกตามความชอบนะคะ ผู้ใดมักชิ้นใหญ่ก็ตามชิ้นใหญ่เลยนะคะซ้อเก๋ก็จะเฮ็ดประมาณนี้นะคะ จ้าเฮาจะไปฉีกไก่ให้เสร็จเลยนะคะ หลักไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้า จ้าพอเฮาฉีกไก่เสร็จนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปรุง เครื่องปรุงนะคะ เราก็จะปรุงเครื่องปรุงกันเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือจ้า ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอย่าลืมนะคะ ปรับหวานเอาเองได้นะคะ ผู้ใดมักหวานก็คือเพิ่มขึ้นไปอีกก็ได้นะคะ เพราะว่าซ้อเก๋เฮ็ดนะคะ ก็จะบ่หวานปานใดนะคะ ก็ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า จ้าเฮาคลุกเคล้าไปสักพักนะคะ ก็จะเข้ากันประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะไปทอดกันเลยจ้า ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เราก็จะเอาหอมนะคะ ลงไปเจียวก่อนเลยจ้า เจียวสักพักนะคะ ถึงจะเอาไก่ลงไปนะคะ จ้า เจียวไปก่อนนะคะ จักแป๊บหนึ่งจ้า เจียวหอมมาได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาไก่นะคะ ลงไปทอดนำกันเลยจ้า ก็จะเอาไปใส่ไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะคนอยู่ตลอดนะคะ คนกลับด้านลงตลอดนะคะ พลิกกลับตลอดนะคะ อย่าใส่ไฟแรงนะคะ ใส่ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟกลางค่อนอ่อนเลยนะคะ แล้วเราก็จะคนเจียวไปเรื่อยๆเลยจ้า อย่าลืมนะคะ อย่าลืมคนเอาข้างล่างขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ คนเรื่อยๆเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆเลย ถ้าประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ไฟอ่อนเลยนะคะ ใส่ไฟอ่อนทอดไปเรื่อยๆเลยจ้า จ้า เราก็เจียวมาได้สักพักนะคะ ก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ให้คนเรื่อยๆเลยนะคะ ห้ามวางมือนะคะ วางแม้แต่นิดเดียวบ่ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะไหม้ไวนะคะ นี่เห็นบ่ซ้อเก๋นะคะ เริ่มไหม้แล้วนี่ นี่เห็นบ่ <laughs> เออนะคะ ห้ามเผลอเลยนะคะ ต้องคนเรื่อยๆตลอดเวลาเลยจ้า เพราะว่าไหม้ไวนะคะ เราจะใส่ไฟแบบ อ่า อ่อนเลยนะคะ อ่อนเลยนะ ไฟอ่อนเกือบดับเลยนั่นแหละนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆเขาก็จะเหลืองขึ้นเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะคนผัดไปเรื่อยๆเลยจ้า จ้า พอเราเจียวผัดมาสักพักแล้วนะคะ ก็จะได้เหลืองประมาณนี้นะคะ ถ้า อ่า ขึ้นอยู่ในความพึงพอใจนะคะ ว่าเราจะพอใจเอาแค่นี้ เราก็เอาขึ้นได้จ้า เพราะว่าไก่จะไปเหลืองตอนที่เราตักขึ้นพักไว้นะคะ แต่ว่าซ้อเก๋จะผัดไปอีกก่อนนะคะ จะเอาให้เข้มกว่านี้อีกแป๊บหนึ่งนะคะ จ้า ถ้าประมาณนี้เอาขึ้นได้เลยก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ต้องการแบบเหลืองแบบส่ำนี้นะคะ แต่ซ้อเก๋อยากให้คล้ำอีกกว่านี้นิดนึงนะคะ จ้า ก็สิเอาขึ้นแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาขึ้นไปพักน้ำมันไว้เลยจ้า จ้า ก็พักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วเราก็จะมา อ่ะ จัดจานนะคะ เพื่อนำไปแพ็คใส่กล่องกันนะคะ จ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ผู้ใดจะเขย่าน้ำมันออก อ่า ให้คักกว่านี้ก็ได้นะคะ จ้า เสร็จแล้วจ้า ไก่ฝอยหวานของเฮานะคะ เออ ชิมกันจ้า มา อืม กรอบนะคะ กรอบแล้วก็หวานนิดๆนะคะ เพราะว่าซ้อเก๋บ่เฮ็ดหวานนะ แฮงนะคะ อืม แซ่บจ้า ผ่านนะคะ เมนูนี้แซ่บบักคักจ้า เฮาก็จะมาแพ็คใส่กล่องกันนะคะ สำหรับคนไหนที่เฮ็ดขายนะคะ จ้า ซ้อเก๋ก็สิใส่กล่องประมาณนี้นะคะ แพ็คใส่กล่อง อ่า เต็มกล่องนะคะ กล่องละสิบบาทนะคะ ลองเอาไปทำขายทำกินกันได้นะคะ สิบบาทก็คือแบบราคาที่แบบขายง่ายนะคะ จ้า เสร็จแล้วจ้า แพ็คไปประมาณ อ่า ไก่สี่ร้อยกรัมนะคะ ซ้อเก๋ก็ได้อยู่ประมาณ อ่า สิบหก สิบเจ็ดกล่องจ้า เราก็จะแพ็คนะคะ เพื่อไปส่งลูกค้ากันเลยจ้า จ้า เฮาแพ็คแล้วเฮาก็จะได้ประมาณนี้จ้า กล่องละสิบบาทนะคะ ก็ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งนะคะ คำนวณต้นทุนเอานะคะ เพราะว่าไก่บางพื้นที่อาจจะบ่ได้ราคาส่ำกันนะคะ แต่ว่าเฮ็ดง่ายมากๆเลยจ้า ขายง่ายนำ เด็กน้อยชอบจ้า จ้า กะไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋แหน่เด้อจ้า เพื่อซ้อเก๋มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อนะคะ ขอบคุณสำหรับการชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆเลยจ้า ผู้ใดที่กดติดตามแล้วนะคะ ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆ โชคๆ หมานๆเด้อจ้า อันนี้ก็คือซ้อเก๋แพ็คไว้นะคะ จะไปส่งตามร้านค้านะคะ ลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า